ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Ender นะครับ เมื่อผมออกแบบตัวละครในโลก fantasy นะครับ วันนี้ผมจะมาออกแบบเคียวในโลก fantasy นะครับ จะเป็นยังไงขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า อ่าซึ่งตัวละครที่ผมจะออกแบบนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวละครถือเคียวนะครับ แล้วก็ มือขวาถือเคียวนะครับ แล้วก็หัวกะโหลกเนี่ย วาดผมจะเป็นผมสีขาวนะครับ แล้วก็ผมยาวๆเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีหน้ากากที่เป็นหัวกะโหลกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้ากากแตกนะครับ แล้วก็ ทำมือนะครับ ก็ทำมือเหมือนทรงพลัง แล้วก็ใส่ใส่ชุดผ้าคลุมสีแดงนะครับ แล้วก็มีดวงวิญญาณอยู่รอบๆตัวนะครับ แนวแบบยมทูต แต่ว่าคล้ายๆเก็บดวงวิญญาณนะครับ เหมือนแนวเกม อาร์ พี จี เลยนะครับ ผมก็จะเป็นผมเส้นๆนะครับ แล้วก็หัวกะโหลกก็จะมีเหลี่ยมๆเหมือนเกล็ดมังกรเลยนะครับ แล้วก็ทรงผมเนี่ยมันก็จะเป็นหนามๆนิดนึง <laughs> เหมือนทุเรียนเลย แล้วก็มี ครึ่งหนึ่งเป็นหน้ากากหัวกะโหลกเลยนะครับ แล้วก็ชุดเหมือนแวมไพร์เลยนะครับ เป็นผ้าคลุมยาวๆอ่าตอนนี้ก็เมื่อออกแบบชุดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตัดเส้นกันเลยนะครับอ่าฮะซึ่งข้อมือเนี่ยตรงที่เสื้อที่แขนเนี่ยมันก็จะมีโครงกระดูกด้วยนะครับ ผมก็จะออกแบบ ผ้าคลุมแล้วก็จะมีชุดเกราะอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกระดูกโครงกระดูกนะครับ เหมือนกระดูกซี่โครงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ตัดเส้นผ้าคลุมที่ขานะครับ แล้วก็มาตัดเส้นที่เคียวนะเคียวเนี่ยก็จะมีลักษณะแหลมๆเหมือนโครงกระดูกเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีดวงตานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเส้นเส้นสลับกันไปจนถึงปลายเคียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ตัดเคียวเสร็จแล้วนะครับ ทรงก็จะตอนแรกเนี่ยผมก็ออกไม่รู้จะออกแบบแบบไหนนะครับ แต่ว่า ก็คิดดูดีๆนะครับ ก็ทำเหมือนกับด้ามมันเลย ก็สลับไปสลับมานะครับ แล้วก็ <coughs> acting เนี่ยผมก็จะออกแบบแนว ฟันปุ๊บอ่ากำลังฟันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีดวงไฟดวงวิญญาณฟันล้อมรอบนะครับ เมื่อ เคียวตัวนี้เนี่ยฟันศัตรูไปนะครับ มันก็จะเก็บดวงวิญญาณสเต็กไปเรื่อยๆนะครับ เป็นดวงเป็นดวงนะครับ เหมือนที่เห็นนะครับ อ่า เมื่อฟันศัตรูเสร็จนะครับ ดวงวิญญาณก็จะลอยอยู่รอบๆตัวมันนะครับเคียวแล้วก็ เมื่อ ศัตรูกลายเป็นดวงวิญญาณแล้วเนี่ย เมื่อมันกินดวงวิญญาณเข้าไปแล้วจะเพิ่มความสามารถของเคียวขึ้นนะครับ นี่ก็คือตัวละครที่ผมออกแบบนะครับ ผมก็จะบอกพลังของมันด้วยนะครับ ออกแบบพลังนะครับ ดวงตาก็จะออกม่วงๆนิดนึงนะครับ ทรงผมตัวสีเนี่ยผมก็จะออกเป็นสีขาวนะครับ ส่วนโครงกระดูกเนี่ยก็จะออกเป็นแนวอัศวินโครงกระดูกดำนะครับอ่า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  ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมออกแบบอาชีพอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ผมออกแบบ สวยไม่สวยลองคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ ลงสี พลังนะครับเอฟเฟกต์เพื่อที่จะให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็มาลงสีให้เคียวเลยนะครับ ผมก็จะออกแบบสีเคียวเหมือนกับชุดเกราะที่ผมระบายลงสีไปนะครับ อ่า มันจะออกแบบม่วงๆนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ไปลงเงาให้เคียวนะครับ เพื่อเพิ่มความ มีมิติให้อาวุธของมันเลยนะครับ มันจะทำให้ดูเรืองแสงนะครับ ส่วนใบดาบเนี่ยจะเป็นสีแดงม่วงนะครับ อ่า ดูน่าเกรงขามมากนะครับ ฟันแล้วดูดเลือดได้ด้วยนะครับ เคียวนี้สามารถดูดเลือดได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูดวิญญาณนะครับ สามารถดูดเลือดได้นะ ตีแล้วดูดเลือดคล้ายๆแวมไพร์เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย แล้วก็วิญญาณที่เก็บได้นะครับ มันก็จะ stack เหมือนแนว โมบ้า เลยนะครับเนี่ยตัวละครตัวนี้ <coughs> บอกไว้เลย เก๋เท่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้ไม่มีผิดหวังนะครับ ส่วนชุดเนี่ยตอนแรกผมจะออกแบบเป็นสีดำนะครับ ให้เหมือนโยมทูตแต่ดูไปดูมามันก็คล้ายๆกับแวมไพร์ก็เลย ใช้โทนสีแดงเหมือนกับแวมไพร์นะครับ ทีแรกผมจะเอาสีน้ำเงินมา อ่ามาสลับกับสีแดงแต่ดูไปดูมามันก็คล้ายๆสไปเดอร์แมนเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ก็เลยยกเลิกความคิดนั้นไปนะครับ มันก็ดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ มาลงแสงเงาให้ชุดของตัวละครของเราเลยนะครับ ใส่เงาเข้าไปอ่าอัดแสงเข้าไปนะ โอเค ใส่ถุงมือนะครับอ่า ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครเคียวเรานะครับ ก็ ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปเลยนะครับ โอเค มาใส่เอฟเฟกต์เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับออกแบบตัวละครเคียวนะครับ โอเค ก็ใส่ เงาเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อความสมจริงยิ่งขึ้น ถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมออกแบบตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย <laughs> โอเค มาใส่เอฟเฟกต์เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับ อ่า